มาเลยเนาะพี่น้องสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนแม่น้อยลืมถ่ายเฮ็ดแล้วจังถ่ายมามื้อนี้ว่ามาฮอดปอเปียะสดเนาะจ้ะเนาะห่อปอเปียะสดให้ลูกสาว กับเจ้านายเข้ามากินหลายพี่น้องเด้อเห็นเด้อ มีกุ้งมีไก่เด้อจ้ะปอเปียะสดเด้อค่ะเด้อมามาเฮ็ดตามแม่น้อยเด้อค่ะเด้อ มาเรียนนำแม่น้อย แม่น้อยก็สิมีหยังจ้ะมีสลัดเด้อจ้ะเด้อสลัดเฮ็ดห่อไปแล้วพี่น้องลืมลืมถ่ายแล้วก็มีกุ้งเนาะค่ะเนาะกุ้งก็ลวกแล้วแล้วมีแครอทมี สะระแหน่เด้อจ้ะเด้อแล้วก็มีไก่ ไก่กะลวก ไก่กะลวกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาสีกเป็นชิ้นเป็นชิ้น ห่อใส่กัน อาหารง่ายๆมื้อนี้พี่น้องแม่น้อยฟ้าวเฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ฟ้าวหลายมื้อนี้เฮ็ดงาน นี่จ้ะ นี่ล่ะอุ้ยมันสิสูงมันสิไปเฮ็ดแม่น้อยห่อ แล้วก็สิมีล่ะค่ะ นี่จ้ะ มีอัน แนวห่อมันเนาะค่ะเนาะอันนี้สิเป็นแป้งข้าวเจ้าเด้อจ้ะเด้อ ปอเปี๊ยะสดเด้อค่ะเด้อปอเปี๊ยะสด แนวห่อมันเนาะค่ะเนาะแป้งห่อเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะยี่ห้อนี้เด้อจ้ะแซ่บพี่น้องมากอ่ะ แม่น้อยให้มึงแล้วอันนี้แม่น้อยแช่น้ำแล้วจ้ะ เฮาก็เอา เอาอันนี้ล่ะจ้ะเป็นแผ่นเป็นแผ่นเนาะเป็นแผ่นเป็นแผ่นจังซี่มาแช่น้ำเย็นเนาะค่ะเนาะแช่น้ำเย็นไว้ มันอ่อนแล้วเฮาก็มาห่อเนี่ยจ้ะมาเฮ็ดนำกันพี่น้อง นี่ มีผักใส่ สิฟ้าวเนี่ยพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าแม่น้อยสิได้ แล้วก็มีข้าวปุ้นเนาะจ้ะเนาะมีข้าวปุ้น มีข้าวปุ้น ก็สิมีแครอทเนาะค่ะเนาะแครอทสับ แล้วก็มีไก่ ไก่สองชิ้นสามชิ้นก็ว่าไปแล้วก็มีอันผักหอมเปรย์สอง สามใบเนาะค่ะเนาะสามใบ ก็มีกุ้งสามชิ้นเนาะค่ะเนาะกุ้งสามชิ้น สามชิ้นสี่ชิ้นก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะแล้วแต่เจ้ามักเนาะค่ะเนาะแล้วก็ห่อพันเลยจ้ะ พัน นี่ พันเลยจ้ะ แล้วก็ทางซ้ายทางขวาพับเขามาหากัน แล้วก็พันจนว่ามันสุดสุดเลยจ้ะ บางเทียกับโบงามแน่เด้อพี่น้องเนี่ย จังสี่ละจ้ะนี่ จังสี่จ้ะมันกับบ่งามแน่เฮาเฮ็ดกินบ่ได้เฮ็ดขายจังสี่ละพี่น้อง แล้วก็อันนี้มาแช่น้ำอ่ะแมงวันหัวเขียวมื้อนี้เขาเจ้าไม่เฮ็ดอันอันนั้นให้พี่น้อง ผักกระตูให้ผักกระตูมันหลุดน็อตมันหลุด แช่น้ำให้มันแช่น้ำให้มันเย็นนะจ๊ะโอ้แช่น้ำให้มันเย็นแช่น้ำให้มันอ่อนเนาะค่ะแผ่นค่ะแผ่นแป้งแผ่นแป้งห่อเนาะค่ะเนาะ ที่ไม่ได้ห่อแล้วๆนี่จ้ะ ก็สิมากินกับน้ำจิ้มแม่น้อยก็เฮ็ดน้ำจิ้มเรียบร้อยเนาะพี่น้องน้ำจิ้มถั่วนะคะถั่วลิสงนะจ๊ะ น้ำจิ้มถั่วลิสงทำเองนะคะเอาน้ำตาลไปเคี่ยวเคี่ยวให้มัน เหนียวหนึบนะจ๊ะเนาะบักถั่วเฮาก็คั่วเองแม่น้อยก็คั่วเอง แซ่บพี่น้องแซ่บ หวานเปรี้ยว นิดหน่อยเค็มนะคะสามรส น้ำจิ้มนี่จะอร่อยมากแล้วใครเฮาต้องการเอาบักพริกใส่เฮาเอาบักพริกใส่ อืมเผ็ดเปียง อ่อนแล้วพี่น้อง ร้อยมากกว่าเด็กน้อย
Für wen ist das?
โรลิโซ
Für wen?
ฟิติ
Darf ich?
อืม ล้างไปมือเอาน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยนะลูกใส่ถ้วยหน่อย
Ja.
ลูกสาว เจ้านายเพิ่นมักจ้ะ มักหลาย ไปซื้อเขาก็แพง เฮ็ดกินเอง สะใจ มักพักหน่อยพักหลาย
Ja, das ist. Wird nicht lang halten dann.
ลูกสาวก็อยากกินห่อให้เมืองพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้ลืมใส่มิ้นนะว่าเป็นหยัง อัน ยังใส่แนวอื่น บางอันก็งามงามบางอันก็บ่งามพี่น้อง อืมนี่ล่ะ เฮากินกินเองเนาะจ้ะเนาะเอายังมากไม่คันเฮ็ดขายแม่น้อยกำลังตอนนี้กำลังสิเฮ็ดลง Facebook เนาะค่ะเนาะลง Facebook แม่น้อยสิเฮ็ดขายชิ้นละสองยูโรเนาะค่ะเนาะแม่น้อยกำลังสิเฮ็ดขาย เฮ็ดกินเจ้าของก่อนเฮ็ดกินเฮ็ดขายหลายเที่ยแล้วพี่น้องแต่ตอนนี้แม่น้อยสิเฮ็ด อันธุรกิจรัดโตแล้วพี่น้องไปแล้วจ้าพี่น้องสุภูสุคนให้เมืองซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะนี่น้ำจิ้มน้ำเกลือเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย